รับของเจ้าวันใหม่ สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ให้ครอบครัวของคุณสุขจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญ เจริญพร
ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ້. ເປີດຮ້ານເດີ້ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດຮ້ານຄືເກົ່າ ກຳລັງກັບມາແຕ່ບ້ານ ມາເປີດຮ້ານມື້ແລກ ຢຸດໄປປະມານ 6 ມື້. ຢຸດໄປ 6 ມື້ ກັບມາບໍ່ໄດ້ຕຽມຂອງອີ່ຫຍັງ ມີແຕ່ປ້າໂອຕຽມໃຫ້ ກໍເລີຍຂອງຂາຍຊິບໍ່ຫຼາຍປານໃດ. ໂອລາວຕຽມຊື້ເນື້ອຊື້ສົ້ມຜັກມາຄັ້ນໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍເບິດ ຕຳແຈ່ວອີ່ຫຍັງໃຫ້ ແຈ່ວຕຳໃໝ່ເບິດ ໂອລາວຕຳໃຫ້. ໝົກໜໍ່ໄມ້ກໍຍັງເຫຼືອໝົກໜຶ່ງ ບໍ່ໄດ້ເຮັດອ່ອມເຮັດແກງມື້ນີ້ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ໄປຕະຫຼາດ ມາແລ້ວກໍເມື່ອຍ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ປ້າໂອລາວໄປກັບປ້າກົງ ແລ້ວກໍເລີຍຊື້ຂອງມາຕຽມໃຫ້ຊະ. ເປີດຮ້ານຄືເກົ່າເດີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເປັນແບບງຽບໆແຮງ ເປັນນຳຢຸດຫຼາຍມື້ນີ້ວ່າລູກຄ້າລົງບໍ່ໄດ້. ຢຸດຫຼາຍມື້ຫຼາຍ ລູກຄ້າເຂົາແບບວ່າ ເຂົາຢ້ານເຮົາບໍ່ເປີດ ຄືເຂົາບໍ່ມາແວະແມ່ນບໍ່? ຢ້ານມັນຢຸດເຫິງຫຼາຍ. ບັນຍາກາດກໍຈະງຽບຈັກໜ່ອຍ. ເປັນແບບວັງໆເວງໆ. ຫິວເຂົ້າແລ້ວພໍ່ໃຫຍ່. ຊອຍພໍ່ໃຫຍ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ຢາກກິນເຂົ້າກໍເລີຍຊິມາເອົາປາມາທອດ ຊິທອດແບບມື້ຄືນນີ້ແຫຼະ. ມື້ຄືນນີ້ໃຫ້ສາວສະກ້ອຍແດ່ ໃຫ້ພີ່ນົນແດ່ ແລ້ວກໍທອດໃຫ້ຜົມສອງໂຕ ກໍທອດກິນສາມໂຕ. ພາກັນປັ່ນຈ້ະພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອສ່ຳນີ້ ແຕ່ມາຊີມນ້ຳມັນແຊບໆ ແບບວ່າມັນເປັນປາສົ້ມ ມາຊີມເບິ່ງນ້ຳມັນບໍ່ທັນໄດ້ສົ້ມປານໃດ ແຕ່ມັນນົວແລ້ວ. ແຕ່ເວລາປີ້ງມັນຢາກເຄັມໆຈັກໜ່ອຍ ແຕ່ວ່າເວລາກິນດິບຊົງຊິແຊບ ເພາະວ່າລອງແຈເບິ່ງນ້ຳມັນແຊບໆ ເພາະວ່າໃສ່ກະທຽມຫຼາຍ ແລ້ວກໍຫອມບາດນີ້ ຫອມກະທຽມຫຸ່ນໆຢູ່. ໂຕນີ້ຊິທອດລົງໄປກິນຢູ່ລຸ່ມ พ่อใหญ่ท่านกินข้าวซับ แต่บัดโตมันแข็งแข็งพี่น้อง ข่อยกำลังเคยคั้นปลา แบบโตมันแข็งแข็งนี่ นี่ คันกินดิบก็ซกสิคัก คงสิแซ่บแฮง เตรียมทอดก่อนเด้อพี่น้อง ทอดแล้วสิเอาลงไปกินสู่พ่อใหญ่กินอยู่ลุ่ม พ่อโอก็สิกินอยู่ลุ่มนำอยู่บ่เด้ เนี่ยกำลังเตรียมก่อนเด้อบัดนี้ ทอดเรียบร้อยพี่น้อง ตัวนี้ทอดปลา ตัวนี้ป่นมะเขือ
ปวดตีนอีกแล้ว
อันนี้
เอาข้าวมา
ผักกะเดาลวกเมื่อวานนี่ แล้วก็ตัวนี้บ่ได้ลวก ตัวบ่ลวกมันสิคูบ่ได้เนาะ มันต้องลวกไว้แม่นบ่
ต้องลวกไว้
เออ
เหลือหลายอยู่ คือบ่ให้เขาไปหลาย
เออ ให้เขาบักกะดายังเหลือน้อยหนึ่งเด้อ บัดสิลวกให้ลูกแน่ ปะกงก็เอาน้อยเดียวหมดเลยนี่ซะ แม่พี่น้อง เตรียมกินข้าวกันเด้อมื้อนี้ ขึ้นไปจังสิลวก กินข้าวเดียวสิไปลวกไว้ มันสิหล่นเบิดเนาะ คันเอาลวกไว้มันก็บ่หล่น
ลวกนี่ก็ได้นี่ ช่องน้อย บ่เปลืองแกง
เออ
เอาลงมาลวกกินข้าว
ป้าโอสิลงมาลุ่มบ่นะ ว่าสิกินลุ่มนำกัน
เข้ามา สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าว บ่ลวกมันโดน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ 8 โมงกว่าแล้ว แต่ว่าเป็นเงียบๆ แฮง มันบ่เป็นนำบ่ได้ขายได้มื้อนี้วะ แซ่บปลาส้ม มื้อนี้ก็ให้พวกเพิ่น ให้สาวก้อยสามโต พี่นนท์สองโต โอ้ ความดัง ผักกะเดา
กินกับซอย
เออ เออ
แซ่บ ต้มมีแนวกิน
ຮະ?
ຜັກດອງ ເອົາກິນຕະຫຼອດເນາະ ຜັກດອງຕີນນີ້.
ເຫຼືອມາແຕ່ຂອງເພິ່ນນະ.
ລວກໄວ້ເນາະ.
ລວກໄວ້.
ຕູ້ເຢັນນະ.
ເອົາໃສ່ຖັງນ້ຳແຂງກ່ອນ.
ຫຼືວ່າຈະຕາກແດດເນາະ.
ບໍ່ຫຼາຍ.
ກິນມັນກໍເບິດ ມັນໃຫ້ຕົວນັ້ນ ມັນກໍເບິດ ແຕ່ເອົາໄປຫຼາຍຢູ່ ຄື
ຄືຄົນເກຍ ກບມັນໄມ່ เอาตัวเดียว เอาตัวเดียว
ເຫັນດີວ່າ ທຳໄມ່ໄດ້
ເປັນເຂົ້າ
ມີເວລາເນາະ.
ທອດເນື້ອ ທອດໝູໃຫ້ເບິດ ທອດປາໃຫ້ເບິດ.
ເຮົາມີເວລາເຮັດກິນ ເຮົາມີເວລາ ເອີ້ນວ່າ ໄປແລ້ວມັນຫາເປັນຫຍັງວ່າບໍ່ລົງເນາະ. ບອກເພິ່ນວ່າເອົາບໍ່ປາສົດເນາະ.
ໄປບອກ
ຖ້າຊິກິນດິບກິນບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍປາໄປເນົ່າ ເຄີຍມາໄປເລີຍ ຖືກໄປ ຕົວເກົ່າເນົ່າຢ່າງນັ້ນ ກໍໃຊ້ສານກັນບູດ ແຕ່ໄປຊື້ກໍໄປຝາກສານໝົດເລີຍ ບ້ານເຮົາຂີ້ເຈຍ ກ່ອນເຮົາບໍ່ຈັກໄປຊື້ ຂີ້ເຈຍ ເຮົາກໍວ່າຂີ້ເຈຍ ໃສ່ແກັບ ໃສ່ປືນແກັບ
ຂີ້ເຈຍນະ
ຈັກມັນຈັກຂີ້ເຈຍ
ເຈຍ ເຈຍຂາວໆ
ເຈຍປືນແກັບ
ເຈຍປືນແກັບ ມັນເຮັດບັ້ງໄຟ ດິນປາຊິວ ພາສາໄທເຂົາຮ້ອງດິນປາຊິວ.
ເຄີຍຈະບອກວ່າ ມັນເຮັດໄປ ແຕ່ມັນສີແດງ
ເລື່ອງມັນມີສານ
ໃສ່
ໄວໆ ກໍບໍ່ດີ.
ສານເຄມີຢູ່ແລ້ວ
ເຄມີເນາະ ມັນ เรื่องเบิดก่อนแต่เดี๋ยว เดี๋ยวแพงๆ นะ เกิดมาว่า มันเป็นโทษ
เรื่องเนี่ย
ลูกตลอด มันขาย 50 บาท มันก็เน่าเลยจ้ะ เดี๋ยวมัน โอ้ย เน่า จะบ่เหลือ มันก็แค่จะเปะๆ โอ้ย มันจะคุ้มเขา 3,000 ปี หาหายบ่ เชื่อนะ เขาคือคนของกระดาษ
ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวไปกิน
บอกว่ามีบอกเพื่อนเนาะ
ซึ่งหายเลยเนาะ มาหาว่าโอ้ อะไรเนี่ย มันบ่แม่น เราก็บ่ได้เครียดแล้ว มันบ่แม่นดอก จะมาจากประเทศที่เจ้าก็เบิ่งแฮะ จริงๆ เจ้าก็อันนั้นอยู่ดอก จริงๆ มันก็ได้อยู่ดอก เมื่อเฮ็ดคือเก่า แต่ว่ามันก็เบิ่งแฮงไป เป็นประมาณนั้น จังนั้นเหรอ
ใช่
เอาไป เพิ่นเว้าว่า เพิ่นยังบ่เอา ว่าเอามาโลด
เอาโลดนะครับ
เอามาฝากมาอยู่เฮือน หาใส่ก็บ่แม่น เอามาก็ยากเนาะ สิได้ใส่ของ ใส่ของ
ปลาเฮ็ดเองก็ดีหน่อยเนาะ ปลา ปลากอดเฮ็ดเองก็มันก็ดีอะ ใช่ ฉันเคยเฮ็ดน้ำหอยก่อน
มันบ่มีคน เหนียวห่อหนึ่ง ปลาสามตัว เศรษฐกิจ ก็คือแบบรางวัลที่หนึ่งมันไป
ปลาแท้ๆ แบบว่าอีหลี น่าของแต่ไก่ชาติยากกินได้ก็มันได้
หรือว่าเขาใช้ก็ได้ดี
เก็บร้านเรียบร้อยพี่น้อง กินข้าวแล้ว แล้วก็บ่ได้มา ลงมาซอยพ่อใหญ่คราวหนึ่ง แล้วก็มาเก็บร้านบัดนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ 3 โมงกว่าเนาะพ่อใหญ่เนาะ ข้อยว่าสิได้ไปตลาดนำป้าโอ สิได้ไปอยู่บ่แนวนี้
ไป ข้อยก็สิไป
ตลาดนัดเท่าใด
เออ
คันซื้อของมาเฮ็ดบ่ทัน
ซื้อก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งข้าวเดียว
โอ้ย มามื้อใหม่จะเฮ็ดเป็นหยังคุณ
ปิดนี่ 3 โมง
ไป ไปเร็วๆ ค่ะ สิไปตลาดเด้อพี่น้อง แต่ว่าร้านก็ปิดเรียบร้อยแล้วเด้อ มื้อนี้เงียบ ถือว่าเงียบเติบมื้อนี้ เพราะว่าเฮาหยุดหลายมื้อแน่บ่ หยุด 6 มื้อแล้วมา ลูกค้าเขาบ่ทันฮู้ว่าเฮามาเปิดหั้นนะ แต่ว่าก็เงียบก็ยังไคได้ขายของกินซุมเฮ็ดมื้อเช้านี่ หมกหน่อไม้กับทอดเนื้อก็ถือว่าเบิด สิไปตลาดบัดนี้ ให้พ่อใหญ่ไปนำ เตรียมไปตลาดกันเด้อพี่น้อง มาฮอดตลาดแล้วพี่น้อง มาฮอดศูนย์อาหาร พ่อใหญ่ได้กินข้าวแห้งจนตาลายแล้ววะ ไปพ่อใหญ่ เลือกกิน
สบายดี
ตัวเก่าหั้นแล้ว
กินข้าว
พ่อใหญ่หิวข้าวแห้งไป กินเลย อาหารได้มาก มาศูนย์อาหารของตลาดไทเด้อพี่น้อง เพราะว่าปิดร้านเก็บร้านเรียบร้อยแล้ว พ่อใหญ่ก็ไปธุระคราวหนึ่งก็เลยเก็บถ้าแล้ว ก็เลยสิมาซื้อของ พ่อใหญ่ทันได้กินข้าวแล้ว สิมากินข้าว จักสิกินหยังไปเลาะเบิ่งก่อน ฮะ ศูนย์อาหารตลาดไทใหญ่ขนาด ซาลาเปาทรงสิแซ่บเนาะ ตอนหิวนี่ยังก็อยากเบิด หิว หิว ฮู้แล้วว่าสิกินหยัง ข้าวราดแกง แต่ว่าแลงๆ มาคนบ่หลายปานใด ข้าวราดแกง
ปลาเผา
เอาหยัง
ผัดเผ็ดปลาดุกครับ
พ่อใหญ่ยังเลือกอยู่ ได้แล้วบ่
กินอยู่บ่ ฮะ
อยากอยู่ บ่อยากแบบนี้
กินหยัง
จัก <laughs> เบิ่งของเจ้ากินก่อนโลด เจ้ากินก่อนโลด จั่งสิกินนำหลัง
เป็นกับข้าว กลับบ้าน กลับบ้าน ตัก 70 ตัก 70 ตัก 70 ตักพิเศษอ่ะ
ก็บอกเขาว่าราด
ราดข้าว ครับ เอาผัดเผ็ดปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุก ไม่ โต๊ะบน แล้วก็ผัดวุ้นเส้น
อยากเบิ่งหน้าตาของเจ้าสั่งนี่
สามอย่าง
สามอย่าง 60 บาท แม่นบ่ สามอย่าง 60 บาท แต่ว่าถาดบักใหญ่หนึ่งเลยพี่น้อง สิเอาหยัง
กะปิ
ป้า ใส่ได้อย่างเลยพ่อใหญ่ ไป เดี๋ยวนั่งแถวกลางๆ นี่
เนี่ย ผมว่าจะบ่โล่งกว่า
ไป ไป ให้ดอก เอาเด้อ เด้อดอก พ่อใหญ่นี่หิวแฮง ป๊าด จานหนึ่ง 60 บาท จานบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง อาหารรวมกันได้หลายอย่าง ได้สามอย่าง 60 บาท แล้วก็ราดข้าว
ชิม
เอากิน เอาว่าหิวจนสั่นตาลายไปเถอะวะ ตลาดใหญ่ๆ เนาะ เขามาเฮ็ดใหม่ แต่กี้มันอยู่อันขายผักนะ ศูนย์อาหารอยู่หม่องเดียวกับขายผัก ย้ายเปลี่ยนมาหลายหม่อง ตลาดบักใหญ่ๆ หนึ่ง พ่อใหญ่ ข้อยอยากกินข้าวปุ้น ข้อยอยากกินข้าวปุ้น
หืม
อยากกินข้าวปุ้น
ซื้อสิ ปุ้นอยู่หม่องไหน
นี่ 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 ข้างหลังนี่
เออ นี่
ข้อยกินข้าวปุ้น พ่อใหญ่กินข้าว แต่ว่าพ่อใหญ่กินข้าวบ่อยากแซ่บปานใดมื้อนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้มาซิมข้าวปุ้นครั้งแรก สิได้ซิมข้าวปุ้นอยู่นี่ครั้งแรก เพราะว่าเนาะ ข้อยหาก็สิเคยกินข้าวปุ้นอยู่นี่ ซิมก่อนเด้อพี่น้อง กินข้าวปุ้นก่อนเด้อบาดนี้ ข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่ 50 บาท จานละ 50 บาท นี่ สิกินข้าวปุ้นก่อนบาดนี้ กินข้าวแล้ว แล้วก็กินข้าวแล้ว พ่อใหญ่กินข้าวก็เลย ข้อยก็เลยสั่งข้าวปุ้นมากิน แต่ว่าข้าวปุ้นแซ่บ ถือว่าผ่าน ข้าวปุ้นนี่แซ่บ สิได้ไปหาซื้อของขายมื้ออื่นนะ ไปซื้อของก่อนเด้อพี่น้อง สิได้จบคลิปไปเด้อ ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมหลายๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า